อเมริกาเคยตั้งฐานทัพลับในอุดร มีอุโมงค์ลึกและรันเวย์ใต้ดิน ใช้สอดแนมเวียดนามยุคที่ไทยอยู่ฝ่ายสหรัฐ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พิษณุโลก เคยถูกเปลี่ยนชื่อเป็น เมืองพิชัยสงคราม ชั่วคราว เพราะเป็นศูนย์กลางการรบกับพม่า ตำนานเล่าว่าช้างเผือกตัวหนึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมือง เพราะช่วยชีวิตกษัตริย์ไว้ เมืองเก่า อู่ทอง เคยเป็นเมืองหลวงก่อนสุโขทัย แต่เกิดภัยธรรมชาติทำให้เมืองจมหาย เหลือเพียงตำนานและซากโบราณสถานที่ขุดเจอในดิน ชื่อเต็มของกรุงเทพมหานคร คือประโยคยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัวอักษรได้รับการบันทึกว่าเป็นชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลก โดยกินเนสบุ๊ก พระนางจามเทวี เป็นผู้ก่อตั้งเมืองหริภุญชัย ลำพูน และเป็นสตรีนักรบที่ขึ้นครองราชย์โดยไม่ผ่านสามี ถ้ำพระนอนวัดเขาวัง ตามตำนานเคยเป็นที่ซ่อนทองของเจ้าเมืองไว้ใช้ยามสงคราม หลังเสียให้พม่าเมืองเชียงรายหายไปจากบันทึกจนกระทั่งฟื้นฟูโดยพญามังรายในภายหลัง บางอำเภอของศรีสะเกษเคยอยู่ภายใต้อาณัติของอาณาจักรเขมรมาก่อน จะถูกผนวกเข้ามาในสยามยุคต้นรัตนโกสินทร์ คอซูเจียง พ่อค้าจีนผู้กลายเป็นเจ้าเมืองระนอง ได้รับความไว้วางใจจากรัชกาลที่ห้าให้ปกครองเมืองทางใต้ อย่าลืมกดติดตามเราที่ช่อง เอ ไอ จะบอกให้ฟังนะคะ